ครับ ไม่ได้ผิดนะครับ ท่านค้าขายได้ ท่านขอผมมา ผมจะออกใบหนังสือแต่งตั้งลูกฟาร์มให้นะครับ แล้วก็สำเนาสิทธิบัตรให้ท่านนะครับ ท่านขายได้ ผมยินดีนะครับ ที่ว่าสมาชิกมีรายได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาววัวครับ นี่คือท่อนหญ้าฮาราฟัตบราซิลนะครับ จาก Facebook สวนศรีนวลนะครับทรัพย์อนันต์อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรนะครับ ข้างๆผมนะครับ ท่านจะเห็นนะครับจะเป็นหญ้าเนเปียนะครับ ความแตกต่างชัดเจนนะครับสองสายพันธุ์นี้นะครับ ลำต้นจะใหญ่เมื่อเทียบกับขวดคาราบาวนะครับ เครื่องดื่มชูกำลัง ลำต้นนะครับ นี่คือเนเปียนะครับหนึ่งต้น นี่คือฮาราฟัตบราซิลนะครับ จะแบนและน้ำหนักเยอะ ใบเยอะนะครับ นี่คือเนเปียนะครับ ท่านสั่งฮาราฟัตบราซิลหลายท่านโดนหลอกมานะครับ แต่นี่คือผมจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักนะครับฮาราฟัตบราซิลนะครับ กับหญ้าเนเปียนะครับ เรามีพร้อมสังเกตง่ายๆครับ ต้นจะออกเป็นแบนข้างๆนะครับ ออกข้างใบใหญ่หวานนะครับ ถามว่าทำไมต้องมีสิทธิบัตรนะครับ เพราะหญ้าตัวนี้เป็นส่วนผสมนะครับ ที่เราตัดต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สิทธิบัตรนะครับ ไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะครับ สิทธิบัตรตัวนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆให้เข้าใจนะครับ เพราะเป็นการคิดค้นโดยนะครับสวนศรีนวลทรัพย์อนันต์นะครับ ผมจดสิทธิบัตรไว้เพื่อป้องกันหลายๆท่านนะครับ ที่ซื้อหญ้าผมไปแล้วแล้วก็ได้ขายต่อไปนะครับ ท่านขายถ้าท่านขายเป็นฮาราฟัตบราซิลไป ผมยินดีสนับสนุนนะครับ แต่สิทธิบัตรที่มีไว้ป้องกันพวกละเมิดนะครับ สั่งฮาราฟัตบราซิลไปแต่ว่าส่งเป็นหญ้าเนเปียไปให้ลูกค้านะครับ ให้ระวังกันนิดนึงนะครับ สิทธิบัตรนะครับ ปกป้องคนที่คิดค้นนะครับ ท่านละเมิดนะครับ ผมสามารถดำเนินการเพื่อประโยชน์ พวกเราชาววัวและชาวตั๊กแตนนะครับ ไม่ได้ผิดนะครับ ท่านค้าขายได้ ท่านขอผมมา ผมจะออกใบหนังสือแต่งตั้งลูกฟาร์มให้นะครับ แล้วก็สำเนาสิทธิบัตรให้ท่านนะครับ ท่านขายได้ ผมยินดีนะครับ ที่ว่าสมาชิกมีรายได้นะครับ ไม่ผิดแต่อย่างใดขอให้บอกกล่าวกันนะครับ เพราะผมกว่าจะคิดค้นมาได้นะครับ เกร็ดของมันก็คือเกร็ดของการได้หญ้าตัวนี้ความหวานนะครับ เรามีส่วนผสมนะครับที่เป็นความลับทางการค้านะครับ ท่านใดอยากทราบนะครับ ติดต่อผมได้นะครับ 0974453919 หรือ Facebook สวนศรีนวลทรัพย์อนันต์นะครับ ฝากเพื่อนๆทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยครับ หาความแตกต่างนะครับ ต้นชัดเจนนะครับ อายุเท่ากันนะครับ ท่อนแตกต่างนะครับ ท่านจะได้ไม่ถูกหลอกอีกนะครับ ขอบคุณครับ